Hold on, hold on.
หากใครนะครับคิดถึงหนังภัยพิบัติแบบ old school ที่ใส่ประเด็นที่มันร่วมสมัย แต่ก็ยังคงกลิ่นอายความคลาสสิกและลุ้นระทึก Twisters เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทุกคนห้ามพลาด ซึ่ง Twisters สองพันยี่สิบสี่ ที่สร้างขึ้นมานี้ เป็นหนังกึ่ง reboot จาก Twister ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก แต่ตัวหนังเนี่ยมีความ original ในตัวของมันเอง ถ้าดูจากภาคเก่า ก็คงจะได้กลิ่นอายและ Easter egg ที่หนังใส่ไว้ แต่ถ้าไม่เคยดูมาก่อนเนี่ย ก็ยังสนุกกับมันได้อย่างจัดเต็มครับ กับเรื่องราวของเหล่านักล่าพายุ ที่พร้อมหาวิธีรับมือและสยบพายุไม่ให้ทำลายบ้านเมืองให้สิ้นซาก ซึ่งตัวหนังเองเนี่ยก็บิวพายุทอร์นาโดได้อลังการ เหมือนกับมันเป็นสัตว์ประหลาดบุกเมืองตัวหนึ่ง ซึ่งเราก็ต้องหาวิธีรับมือกับมันครับ ที่เมื่อมันก่อตัวขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย ก็เตรียมลุ้นกันเมื่อนั้น ซึ่งนอกจากความตื่นเต้นของพายุทอร์นาโดแล้วเนี่ย สิ่งที่หนังใส่มาเลยเนี่ยก็คือหัวใจของความเป็นมนุษย์ครับ การที่ได้ลีไอแซคชุงผู้กำกับสายดราม่าจากมินาริมากำกับเนี่ย เขาได้ใส่ความเป็นมนุษย์ลงไปในหนังเรื่องนี้นะครับ กับการบิวให้ทอร์นาโดเนี่ยเป็นเหมือนกับแผลใจของตัวละคร มีทางเดียวที่จะรักษามัน ก็คือการเผชิญหน้ากับความกลัวในอดีต พร้อมกับสะท้อนประเด็นของสังคม ในเรื่องของเหล่านายทุนเห็นแก่ตัว และเหล่าชาวบ้านที่รับผลกระทบจากภัยพิบัตินี้ และหนังเรื่องนี้เนี่ยก็เลยเต็มไปด้วยอารมณ์ที่หลากหลาย แต่ออกมาแล้วกลมกล่อมมากๆครับ นอกจากความสนุกตื่นเต้นเร้าใจ เคมีการแสดงของทั้ง glenpowell และเดซี่เอ็ดการ์โจนส์ก็เข้ากันได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้ Twisters เนี่ยกลายเป็นหนังรักโรแมนติก ท่ามกลางหายนะได้แบบไม่เคอะเขินอีกด้วย
We never had a chance.
You want one?
มาถึงขนาดนี้เนี่ย ผมเองเนี่ยก็ยกให้ Twisters เป็นหนังแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ อีกเรื่องที่ผมชอบมากๆเลยครับ และเป็นหนังภัยพิบัติที่ดีที่สุดในรอบหลายปีอีกด้วย Twisters เข้าฉายวันนี้แล้วในโรงภาพยนตร์ มีในระบบ IMAX และ โฟร์ ดี เอ็กซ์ ด้วยนะครับ
You don't face your fears. You ride 'em.